ก็จะมีบรรยากาศรถเมล์รถส่วนตัวนะคะ วิ่งกันไป พี่สุเดินช้า ก็ไม่ช้านะช่วงจังหวะ speed ก็ speed นะคะแต่พอช่วงที่ถ่ายวิวทิวทัศน์นี่ก็จะลดฝีเท้าลงนิดนึงนะคะเพื่อให้ใบนะกับลูกนะคะสีเดียวกันเลยนะคะทุกคนค่ะ ค่ะ พี่สุก็กะว่าจะหันมาให้ชื่นชมสักหน่อยเพื่อนร่วมทางมาใบนะกับลูกนะคะสีเดียวกันเลยนะคะทุกคนค่ะ ค่ะ วิ่งโฉบเฉี่ยวยามเย็นๆนะคะทุกคนค่ะเขามาเก็บแอปเปิลค่ะน้องนกมาเก็บแอปเปิลต้นนี้นะคะ หมดแล้วค่ะร่วงหมด เดินเพลิดเพลินไปกับ ธรรมชาติกันนะคะทุกคนค่ะ ไปหมดแล้วเนี่ยค่ะ <laughs> ร่วงจนอยู่ที่ไหนก็สวยอ่ะ อืม พี่สัวสด ค่ะบรรยากาศริมทางเดินนะคะ เก็บมาฝากค่ะ อันลูกแดงๆนี่กินไม่ได้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันใจพระจันทร์ค่ะ <laughs> เพราะว่าถ้ามาถ่ายตรงนี้กลางทุ่งนานะคะไม่น่าจะมีปัญหานะเพราะว่าพี่สุเคยมีปัญหากับการถ่ายพระจันทร์ วิ่งโฉบเฉี่ยวยามเย็นๆนะคะทุกคนค่ะเขามาเก็บแอปเปิลค่ะน้องนกมาเก็บแอปเปิลต้นนี้นะคะ หมดแล้วค่ะร่วงหมด ทั้งลูกเขานะคะ เขายังอยู่ด้วยกันนะคะใบแห้งค่ะแต่ว่าลูกยังแดงอยู่ ก็เป็นอีกบรรยากาศ ค่ะบรรยากาศริมทางเดินนะคะ เก็บมาฝากค่ะ อันลูกแดงๆนี่กินไม่ได้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันทางวิ่งตามหลังมาเสียงดังมากๆเมื่อกี้เขาเพิ่งจะวิ่งสวนพี่สุไปนะคะอันนี้เขาวิ่งกลับมา เขาคงโอ้ เดินเพลิดเพลินไปกับ ธรรมชาติกันนะคะทุกคนค่ะ ไปหมดแล้วเนี่ยค่ะ <laughs> ร่วงจนใจพระจันทร์ค่ะ <laughs> เพราะว่าถ้ามาถ่ายตรงนี้กลางทุ่งนานะคะไม่น่าจะมีปัญหานะเพราะว่าพี่สุเคยมีปัญหากับการถ่ายพระจันทร์ ทั้งลูกเขานะคะ เขายังอยู่ด้วยกันนะคะใบแห้งค่ะแต่ว่าลูกยังแดงอยู่ ก็เป็นอีกบรรยากาศทั้งลูกเขานะคะ เขายังอยู่ด้วยกันนะคะใบแห้งค่ะแต่ว่าลูกยังแดงอยู่ ก็เป็นอีกบรรยากาศทั้งลูกเขานะคะ เขายังอยู่ด้วยกันนะคะใบแห้งค่ะแต่ว่าลูกยังแดงอยู่ ก็เป็นอีกบรรยากาศ <laughs> เสียงนก เหมือนนกเป็ดเลยค่ะทุกคนค่ะเขาลงมากินเมล็ดพันธุ์ ที่ พี่สุก็กะว่าจะหันมาให้ชื่นชมสักหน่อยเพื่อนร่วมทางมา บินโฉบเฉี่ยว ยามเย็นๆนะคะทุกคนค่ะเขามาเก็บแอปเปิลค่ะน้องนกมาเก็บแอปเปิลต้นนี้นะคะ หมดแล้วค่ะร่วงหมดพี่สุเดินช้า ก็ไม่ช้านะช่วงจังหวะ speed ก็ speed นะคะแต่พอช่วงที่ถ่ายวิวทิวทัศน์นี่ก็จะลดฝีเท้าลงนิดนึงนะคะเพื่อให้ก็จะมีบรรยากาศรถเมล์รถส่วนตัวนะคะวิ่งกันไป เดินเพลิดเพลินไปกับ ธรรมชาติกันนะคะทุกคนค่ะไปหมดแล้วเนี่ยค่ะ <laughs> ร่วงจนเจ้าของนาเขาหว่านเอาไว้นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเป็นข้าวหรือเป็นหญ้านะคะที่เขามาหว่านเอาไว้นะคะ สี ตรงนี้ก็มีนะคะทุกคนค่ะ ค่ะ สวยงามไม่แพ้กันนะคะ มีเพื่อนร่วมทางเดินมาค่ะ การถ่ายภาพออกมาดีนะคะ เก็บบรรยากาศฝากเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ สวยงาม ธรรมชาติเนาะ การถ่ายภาพออกมาดีนะคะ เก็บบรรยากาศฝากเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ สวยงาม ธรรมชาติเนาะสวยงามนะคะทุกคนค่ะ นู่นค่ะ เสียงน้องแพะร้องนะคะพี่สุไม่กล้าหันกล้องไปเพราะเจ้าของบ้านก็อยู่ ค่ะ อยู่ที่ไหนก็สวยอะ่ะ อืม พี่สุ สนใจพระจันทร์ค่ะ <laughs> เพราะว่าถ้ามาถ่ายตรงนี้กลางทุ่งนานะคะไม่น่าจะมีปัญหานะเพราะว่าพี่สุเคยมีปัญหากับการถ่ายพระจันทร์ อยู่ที่ไหนก็สวยอะ่ะ พี่สุ สนธรรมชาติ คนนี้ร่วงไปหมดแล้ว <laughs> เหลือแต่กิ่งแล้ว ค่ะส่วน สีแดงฝั่งนี้ก็คือทั้งใบทั้งใจพระจันทร์ค่ะ <laughs> เพราะว่าถ้ามาถ่ายตรงนี้กลางทุ่งนานะคะ ไม่น่าจะมีปัญหานะเพราะว่าพี่สุเคยมีปัญหากับการถ่ายพระจันทร์ สวยงามนะคะทุกคนค่ะ ค่ะ เสียงน้องแพะร้องนะคะพี่สุไม่กล้าหันกล้องไปเพราะเจ้าของบ้านก็อยู่ ค่ะ พี่สุเดินช้า ก็ไม่ช้านะช่วงจังหวะ speed ก็ speed นะคะแต่พอช่วงที่ถ่ายวิวทิวทัศน์นี่ก็จะลดฝีเท้าลงนิดนึงนะคะเพื่อให้สุเดินช้า ก็ไม่ช้านะช่วงจังหวะ speed ก็ speed นะคะแต่พอช่วงที่ถ่ายวิวทิวทัศน์นี่ก็จะลดฝีเท้าลงนิดนึงนะคะเพื่อให้ <laughs> เสียงนก เหมือนนกเป็ดเลยค่ะทุกคนค่ะเขาลงมากินเมล็ดพันธุ์ ที่นี้ก็มีนะคะทุกคนค่ะ ค่ะ สวยงามไม่แพ้กันนะคะ มีเพื่อนร่วมทางเดินมาค่ะ <laughs> เสียงนก เหมือนนกเป็ดเลยค่ะทุกคนค่ะเขาลงมากินเมล็ดพันธุ์ที่ <laughs> พี่สุก็กะว่าจะหันมาให้ชื่นชมสักหน่อยเพื่อนร่วมทางมา เดินเพลิดเพลินไปกับ ธรรมชาติกันนะคะทุกคนค่ะไปหมดแล้วเนี่ยค่ะ <laughs> ร่วงจนใจพระจันทร์ค่ะ <laughs> เพราะว่าถ้ามาถ่ายตรงนี้กลางทุ่งนานะคะไม่น่าจะมีปัญหานะเพราะว่าพี่สุเคยมีปัญหากับการถ่ายพระจันทร์ เจ้าของนาเขาหว่านเอาไว้นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเป็นข้าวหรือเป็นหญ้านะคะที่เขามาหว่านเอาไว้นะคะ สี ตรงนั้นนะคะ เดินกันต่อค่ะ <laughs> เขาเดินตามหลังมาติดๆนะพี่สุก็ลืมมองนะคะทุกคนค่ะเก็บบรรยากาศโดยรวมมาฝากค่ะไม่เหลือเลยนะคะเนี่ย ค่ะเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะคะไม่ได้มาหลายวันฝั่งนี้ก็หมดแล้วค่ะ อันนั้นยังเหลืออยู่น้องนก เห็นพระจันทร์นะคะ โดดเด่นอยู่นู่นนะคะ เก็บบรรยากาศ ฝั่งนู่นมาฝากกันนะคะทุกคนค่ะนี้ก็มีนะคะทุกคนค่ะ ค่ะ สวยงามไม่แพ้กันนะคะ มีเพื่อนร่วมทางเดินมาค่ะ เจ้าของนาเขาหว่านเอาไว้นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเป็นข้าวหรือเป็นหญ้านะคะที่เขามาหว่านเอาไว้นะคะ สี ทางวิ่งตามหลังมาเสียงดังมากๆเมื่อกี้เขาเพิ่งจะวิ่งสวนพี่สุไปนะคะอันนี้เขาวิ่งกลับมา เขาคงโอ้ ทั้งลูกเขานะคะ เขายังอยู่ด้วยกันนะคะใบแห้งค่ะแต่ว่าลูกยังแดงอยู่ ก็เป็นอีกบรรยากาศก็จะมีบรรยากาศรถเมล์รถส่วนตัวนะคะวิ่งกันไป พี่สุก็กะว่าจะหันมาให้ชื่นชมสักหน่อยเพื่อนร่วมทางมาธรรมชาติ คนนี้ร่วงไปหมดแล้ว <laughs> เหลือแต่กิ่งแล้ว ค่ะส่วน สีแดงฝั่งนี้ก็คือทั้งใบทั้งเจ้าของนาเขาหว่านเอาไว้นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเป็นข้าวหรือเป็นหญ้านะคะที่เขามาหว่านเอาไว้นะคะ สี ผมใจพระจันทร์ค่ะ <laughs> เพราะว่าถ้ามาถ่ายตรงนี้กลางทุ่งนานะคะ ไม่น่าจะมีปัญหานะเพราะว่าพี่สุเคยมีปัญหากับการถ่ายพระจันทร์ ทั้งลูกเขานะคะ เขายังอยู่ด้วยกันนะคะใบแห้งค่ะแต่ว่าลูกยังแดงอยู่ ก็เป็นอีกบรรยากาศเจ้าของนาเขาหว่านเอาไว้นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเป็นข้าวหรือเป็นหญ้านะคะที่เขามาหว่านเอาไว้นะคะ สี เจ้าของนาเขาหว่านเอาไว้นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเป็นข้าวหรือเป็นหญ้านะคะ ที่เขามาหว่านเอาไว้นะคะ เสียง การถ่ายภาพออกมาดีนะคะ เก็บบรรยากาศฝากเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ สวยงาม ธรรมชาติเนาะ พี่สุก็กะว่าจะหันมาให้ชื่นชมสักหน่อย เพื่อนร่วมทางมานี้ก็มีนะคะทุกคนค่ะ ค่ะ สวยงามไม่แพ้กันนะคะ มีเพื่อนร่วมทางเดินมาค่ะ ค่ะ บรรยากาศริมทางเดินนะคะ เก็บมาฝากค่ะ อันลูกแดงๆนี่กินไม่ได้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันใจพระจันทร์ค่ะ <laughs> เพราะว่าถ้ามาถ่ายตรงนี้กลางทุ่งนานะคะไม่น่าจะมีปัญหานะ เพราะว่าพี่สุเคยมีปัญหากับการถ่ายพระจันทร์ ใจพระจันทร์ค่ะ <laughs> เพราะว่าถ้ามาถ่ายตรงนี้กลางทุ่งนานะคะไม่น่าจะมีปัญหานะ เพราะว่าพี่สุเคยมีปัญหากับการถ่ายพระจันทร์ <laughs> เสียงนก เหมือนนกเป็ดเลยค่ะทุกคนค่ะ เขาลงมากินเมล็ดพันธุ์ที่ เดินเพลิดเพลินไปกับ ธรรมชาติกันนะคะทุกคนค่ะ ไปหมดแล้วเนี่ยค่ะ <laughs> ร่วงจนอยู่ที่ไหนก็สวยอ่ะ อืม พี่สัวสนางวิ่งตามหลังมาเสียงดังมากๆเมื่อกี้เขาเพิ่งจะวิ่งสวนพี่สุไปนะคะ อันนี้เขาวิ่งกลับมา